นี่นะคะ สวยจ้า เบิ่งอยู่คู่กัน โอ้ย งามจ้ะ งามหลาย เบิ่งดอกนี้นะคะ ดอกนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิเอาไปบ่ ดอกนี้ก็สวย แม่นจ้ะ ว้าว คักแน่แท้นี่ ดอกนี้เน่าแล้วจ้ะ เห็นบ่ ออกแล้วจ้ะ เห็นไหมจ้ะ โอ้ย บาน เบิ่งทุกคนขาเนี่ย แม่นเด้อนี่ มาลุ้นกัน อ้าย สวยมาก สวยจ้ะ นี่ก็สวย โอ้ย ตรงนี้ อันนี้ดอกนี้เน่าแล้วจ้ะ ดอกนี้แข็งแรงได้อยู่ ดอกนี้งามจ้ะ ดอกสวย เบิ่งดูนี่ คือมาปล่อยให้เห็ดบานเนาะบัดนี้ อ้าย อึบๆ นะจ๊ะ อึบๆ แล้ว ป๊าด เบิ่งนี่ค่ะ พู้นดอกหนึ่ง คือมาปล่อยให้บาน บานคักบานแน่แท้นี่ นะคะ เห็ดบานนะจ๊ะ พู้นดอกหนึ่ง ปล่อยให้เห็ดบาน คนบ่มาตัวนี้ เก็บเลยจ้ะ โอ้ย อันนี้ก็ โอ้ย เน่าหมดแล้ว โอ้ย ปืบๆ เหรอ เป็นเสื้อเป็นแนวปีถัดไป เอาไปทางจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่นะจ๊ะ โอ้ย เหลืองหมดแล้ว บ่ได้มา บ่ได้มาสองสามมื้อ นี่ก็เบียด โอ้ย เบียดฮากต้นขึ้นมานะจ๊ะ นู่นดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ ออกแล้ว งามจ้ะ ในที่สุดนางก็ออก รอมาโดนละจุดนี้ งามจ้ะ ไปจ้า เดี๋ยวจะไปแบบนี้เลยนะวันนี้ โอเค นี่ไง โอ้ย นิ่มแล้วล่ะ ตรงนี้นิ่มแล้วจ้ะ เห็นไหมจ้ะ โอ้ย นิ่มแล้วล่ะ ดูดิ ดอกนี้ก็นิ่มแล้วจ้ะ ใหญ่เถาแล้ว คู่นี้ได้อยู่จ้า ลบ อ้าย สาม ครอบครัวค่ะ สาม <laughs> สามใบเถา ทุกคนจ๋า นึกว่าขอนไม้ ย่างเข้ามาใกล้ๆ เพิ่นเป็นเห็ดนี่แหม คักแท้นี่ ไป เป็นของปีหน้าเด้อ นี่ก็เฒ่าแล้วจ้า เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง โอ้โห เบิ่งแต่ขานางเนี่ย เดี๋ยวพิสูจน์ขากันเด้อ ค่ะ นี่เด้ อยู่ข้างๆ กัน ข้างๆ กันดอกนมอยู่จ้ะ ว่าก็คือว่าล่ะขาไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาขาไปนะจ้ะ ไปตำน้ำพริก เบิ่งค่ะ ดอกนี้งามอยู่ โอ้ย เงือดหลาย เฒ่าอีกแล้ว เห็นไหมคะ ต้นนี้ล่ะพอดี สิให้เบิ่ง นี่ นี่ พี่น้อง เห็นไหมคะ แล้วก็นู่นอีก โอ้ ขา ขานางใหญ่ค่ะ ครอบครัวหนึ่งจ้า เบิ่ง โอ้ย อันนี้ก็แม่น โอ้ ขานางค่ะ ดอกนึงทุกคนค่ะ ใหญ่คักแล้ว ผ่านจ้ะ ดอกนี้บ่เอา เบิ่ง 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 ขากะ โอ้ ปลา ดอกนึงจ้ะ ดอกนี้ โอ้ย ถืกแมงกินไปแล้ว แบ่งกันนะจ๊ะ แบ่งกันกับแมง นี่ค่ะ เช็คความแน่น โอ้ย งามอยู่